Uchiha please, ku tak suka preman brengsek yang berani nyolek. Temani satu trek, sering teriak galak, galak, nyalak, usah mirip kumpulan sapi telan bulan.
Edi Pratamba Remix.
Uchiha.
สวัสดีแฟนเพจคาร์ลิสโต้ไลฟ์ครับวันนี้เราอยู่กันที่เกาะบันหยีครับจังหวัดพังงาพาหลายๆคนมาดูกันอีกครั้งหนึ่งนี่คือสนามฟุตบอลลอยน้ำหรือว่าลอยทะเลนั่นเองถือว่าน่าจะอยู่อันดับ3ของโลกนะฮะวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาหลายๆคนไปดูบรรยากาศด้านล่างวันนี้ล้อแปดปอดมาแล้วก็มีเจ้าซียิปมันหรือว่านักเตะยอดทีมเดินสายระดับประเทศไทยวันนี้ก็มาสัมผัสครั้งแรกด้วยเดี๋ยวจะเป็นยังไงไปดูกันฮะใครแพ้ตกน้ำไปดูกันได้เลยครับผม โอ้ย บรรยากาศโคตรดีเลยครับบอกเลยว่าโคตรสวยคือบรรยากาศแบบนี้หาได้ ไม่ใช่ว่าจะง่ายๆครับคือมันเป็นบรรยากาศที่ คือสวยจริงๆครับบรรยากาศแบบนี้ดูเลยล้อแปดปอดแล้วก็มีเด็กๆเนี่ยที่ลงมาเล่นเดี๋ยวผมพาไปดูกันให้บังหลุยก็มาว่ะ บังหลุยมาด้วยก็เนี่ยฮะคือบรรยากาศด้านล่างครับคือสนามฟุตบอลลอยน้ำคือเรามากัน3รอบแล้วก็คือสิ่งที่ดีที่สุดคือนักกีฬากรุงเทพมหานครได้มาสัมผัสสนามนี้จริงๆเนี่ยฮะมีทั้งบังหลุยควันตูมมีทั้งเจ้าซียิปมันมีล้อแปดปอดคือปีนี้ต้องบอกว่าได้มีโอกาสมาสัมผัสกันจริงๆ story ที่ดีที่สุดสำหรับเด็กหรือก็หลายๆคนนะครับไปดูกันได้เลยครับ โอ้โคตรสุดอ่ะโอ้ แม่บังหลุยเป็นประตูด้วยฮะ นี่ฮะ แม่เจ้าซียิปมันครับอดีตนักฟุตซอลลีกศรีปทุมก็เดินทางมาเล่นด้วยโอ้โหนัวนัวหรือมั่วก็ไม่รู้เนี่ย หัวที่หัวตามเลยฮะ โอ้ ดู <laughs> เต็มกระบาลเลยนี่ฮะดูแล้วแปดปอดดูครับ โอ้มันคล่องด้วยแม่งไม่ดีดอะไรมาจากไหนวะเนี่ยดู โอ้ เรียบร้อย เอาแล้วลูกสุดท้ายดูด้วยใครจะโดดน้ำ <laughs> โอ้ขาดเลย
2-2 3-2แล้ว
อันนี้โดนน้ำเหรอ
แป๊บนึงประเด็นมีประเด็นเมื่อกี้กอกล้องเลยกอกล้องเลย
อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่งไม่ชัดเจนอีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง
ไม่ชัดเจนอะไรวะ
ไม่ชัดเจนอีกลูกหนึ่ง
เขายอมแล้วเขายอมแล้ว น่าแล้ว อะไรวะ
คือลูกสุดท้ายใครโดนนี่คือต้องโดดน้ำทั้งทีมนะฮะ โอ้โหแล้วสุดท้ายเลยจะดูว่าใครจะโดนฮะเอาแล้ว โอ้ยละหนึ่งละนะเอาละหนึ่งละนะเอาโอ้ยละหนึ่งละนะเอาเรียบร้อยฮะ ฟาวหรืออะไร ฟาววะเนี่ย
ฟาว
ฟาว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  ยิงจุดโทษ
ฝั่งล้ออยู่ไหนเด็กอ่ะเฮ้ยเด็กมานี่
เดี๋ยวเรามีกติกาการยิงจุดโทษยังไงนะ
ปั่นให้เรียน10 ทีแล้วยิงครับผม
ปั่นแบบเร็วๆหรือช้าๆ
เอาเร็วๆเลยครับ
แล้วยิงเลย
ยิงแม่งเลย
เอาละฮะเดี๋ยวเรามาดูการปั่นจิ้งหรีดแล้วยิงจุดโทษกันนะฮะกี่คนเฮ้ยคนเดียวมันน้อยไปป่ะปั่นจิ้งหรีดยิงจุดโทษ เอา เอาโอ้ เอายิง ยิงยิง เร็วเร็วยิงก่อนยิง
พูดแล้ว
สาม
ตอนเด็ด
สามลูกสามลูก
เอายังนับยัง เอายัง เอาให้น้ำคนดิ
ไปเลยไปเลย อะไร เข้าเฉยเลย 2-0 แล้วฮะเดี๋ยวมาดูกันตอนนี้ 2-0 แล้วเอาโอกาสจะโดดน้ำยกทีมเป็นไปได้ฮะ เอาละครับคนสุดท้ายครับถ้าลูกนี้ยิงเข้าชนะเลยแล้วก็ใครแพ้ก็โดดน้ำยกทีม แต่ถ้าลูกนี้ไม่เข้าก็เดี๋ยวมาลุ้นกันอีกทีหนึ่งอยากบอกอะไรคู่แข่งไหม
ชนะก็โดดอ่ะชนะถ้าผมยิงเข้าก็จบแล้วโอ้โหประตู
เหม็นปากเหม็นปากไป
รู้เลย
ด้วย
<laughs> เอ้ยคุณไปว่าเขาแปรงฟันเขาแปรงเขาอาจจะแปรงจริงก็ได้
ยิ้มยิ้มดูหน่อยฟันขาวเปล่ายิ้มฟันขาว
เอาละฮะ ผลปรากฏว่าทางด้านของ ทีมเจ้าซียิมมันต้องกระโดดฮะ ทีมแพ้ต้องโดดน้ำครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ดีนะผมไม่ได้เล่น
หวยเหี้ย
ทำไมฮะ
โกงไอ้สัตว์
ใครโกงใครโกงใครโกง
ทีมแพ้ครับทีมแพ้ครับ
เอาละครับท่านผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศในการเล่นบอลนะฮะแต่ว่าก็มีกฎการแข่งขันกันว่าใครแพ้ต้องกระโดดน้ำทั้งทีมครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเอาเป็นว่าเดี๋ยวรอบหน้าเราจะไปถ่ายทำที่ไหนเดี๋ยวเราจะไปที่นู่นต่อครับบานันสตาใส่สลงเล่นบอลแล้วก็ใส่รองเท้าบูทใครยังไม่เคยเห็นรอชมคลิปนี้ได้เลยครับวันนี้ทางเพจคาริสโตไลท์ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่เทปหน้า น่าจะสนุกแน่นอนไปแล้วฮะเจอกันที่บานันสตาจังหวัดยะลาครับไปแล้วฮะสวัสดีครับผมนู่นดูก่อน โอ้บรรยากาศโคตรสวยเลยฮะ
Uchiha please, ku tak suka preman brengsek yang berani nyolek. Temani satu trek, sering teriak galak, galak, nyalak, rusak mirip kumpulan sapi telan bulan.
Edi Pratamba Remix.
Uchiha please, ku tak suka preman brengsek yang berani nyolek. Temani satu trek, sering teriak galak, galak, nyalak, rusak mirip kumpulan sapi telan bulan. Uchiha please, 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 Uchiha.